แม็คโครกำลังยกท่อพี่น้อง ยกคอยเนี่ยมาคอยแลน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  เดี๋ยวท่อตก เดี๋ยวท่อตก แม็คโคร เดี๋ยวท่อตกเดี๋ยวท่อตกเดี๋ยวท่อตก ยกไปต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆไป แม็คโครยกท่อพี่น้อง เออ ท่อนี่ก็หนัก เป็นตันพอแล้วเนี่ย ท่อเหล็ก เกือบตันบ่ถึงตันหรอกเกือบตันประมาณห้าหกเจ็ดร้อยกิโล ท่อหนาหกเซน หกมิล หกมิลดิหกเซน ต่อเหล็กหนาหกเซน ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วอืม แล้วไหวแล้วพี่น้อง ไหวแล้วไหวแล้ว ไหวแล้ว <coughs> ไหวแล้วก็ยกถอยยกถอย ยกถอยพี่น้อง ยกถอยยกถอยแล้วก็เอาเชื่อมไปเรื่อยเชื่อมไปเรื่อย ไว้แล้วไว้แล้วพี่น้องไว้แล้วท่านผู้ชมไปแล้ว นี่รถตู้เชื่อมนี่รถไถเนี่ย ตู้เชื่อม ตอนนี้รถแม็คโครกำลังยกท่อ ยกท่อคอยมา เลียนเร็วบ่ได้พี่น้อง วิ่งด้วยความเร็วสูงไม่ได้ยกท่อเดี๋ยวท่อหลุด วางเลย เป็นล็อกเป็นล็อกเจาะเป็นล็อกเป็นล็อก นี่คือ รถแม็คโครกำลังทำงานยกท่อต่อท่อน้ำ สถานีสูบน้ำท่าวังมะเกือ ชลประทานระบบท่อซุมื้อนี้พี่น้องเจริญแล้ว เจริญแล้วเฮ็ดแบบสมัยใหม่ อีกสมัยต่อไปอาจสิ เทคนิคเทคโนโลยีดีกว่านี้อาจสิเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้ อันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ว่าใหม่เติบแล้ว ที่จีใช้แทรกเตอรี่ของของปูน เออของปูนเฮ็ดก็ว่า คนสมัยนั่นก็ถือว่า เจริญคักแล้ว อืม วันนี้มาสมัยนี้สมัยเทคโนโลยีเจริญใส่ท่อเหล็ก อย่างดีฝังท่อใต้ดินมาแล้วก็สูบน้ำมาก็ถือว่า นี่ใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมาก็ว่ารวดเร็ว น้ำจะอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ไสก็ไปได้พี่น้อง ไปได้ไกล นี่ก็สูบไปสามสี่ร้อยสามสี่กิโล นี่นี่ก็ใส่ท่อยาวสิบสองเมตรต่อไป ยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิละต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ยกไป นี่ก็คือท่อ เอานี่ยกไปมันโคตรแล้วก็ เชื่อมใส่ซึ่งมื้อนี้ก็อาศัย เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ที่เพิ่นก็สมัยตะกี้เพิ่นเอาน้ำเข้านาเพิ่นก็ใช้ กระโซ่ สะเข้าอืม พอมีกระโซ่แล้วก็มีเครื่องสูบ สมัยใหม่เครื่องสูบ สูบน้ำเข้านา เอาบัดนี้ก็ อยากเอาน้ำแม่น้ำซีน้ำแม่น้ำมาใช้หม้องใดมีน้ำแล้งน้ำก็ ก็มีสถานีสูบน้ำจั่งซี้ สถานีตะกี้ก็ใช้เครื่อง ใช้ท่อต่อลงไป อืมก็สูบขึ้นมา พอสมัยใหม่นี่ก็ใช้สถานีสูบน้ำสูบด้วยพลังไฟฟ้ามีได ไดปั่นขึ้นมาบ่เนี่ย ไดปั่นขึ้นมาสิยาวจักกิโลก็ว่ากันไป ลางหม้องก็สี่ห้าหกกิโลลางหม้องก็สองโลสามโลไปจั่งซี้ ใส่ท่อฝังใต้ดินมาเลยแล้วก็เปิดเป็นวาล์ว เป็นเป็นวาล์วน้ำเป็นก๊อกน้ำเปิดเข้านา เออเปิดเข้านาแล้วก๊อกน้ำเปิดใส่เลย เวลาฝนทิ้งช่วงก็ นาสิตายแล้งก็เปิดน้ำเข้านานี่ก็คือ เทคใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่มื้อนี่ก็มาถ่ายคลิปนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง การต่อท่อของ กรมชลประทานเพิ่นมีงบประมาณมาให้ หลายล้าน ถ้างบบ่พอก็ขอไปจุบปีเฮ็ดปีละโลสองโลแน่ปีละห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรแน่ นี่ก็ใช้เงินจำนวนหลาย คลิปนี้ก็มาเบิ่งนี่แหละการต่อท่อกันพี่น้อง ก็ยกท่อขึ้น ต่อยาวไป อืม เอาที่ท้ายไก่เนี่ย ใกล้ๆก็ได้ซูมใกล้ๆด้วย ซูมใกล้ๆนั่งอยู่ป่าเขา นั่งอยู่ป่าเขาเบิ่งนี่การต่อท่อเป็นจั่งซี้ ใส่คนงานบ่หลายพี่น้องสี่ห้าหกคนก็ออกผู้หนึ่งออก ใส่แม็คโครยกขึ้นซุมื้อนี้มีเครื่องทุ่นแรง ซุมื้อนี้มีเครื่องทุ่นแรงเฮ็ด ง่ายสบาย นี่แต่ก่อนก็ต้องใช้คนจำนวนหลาย ซุมื้อนี้ใช้เครื่องทุ่นแรง เพราะฉะนั้นก็ ในคลิปนี้ก็เบิ่ง การออกท่อการยกท่อ ของสถานีสูบน้ำ ในช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม ก็ได้ออกมาเบิ่ง เป็นตัวแทนชาวไร่ชาวนา มาเบิ่งซอยเพิ่น วัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดวัดช่วยโรงเรียนโรงเรียนช่วย วัดอย่างเงี้ยช่วยบ้านจังซี่นะก็เอิ้นเลยเอิ้นเป็นพลังบวรชุมชนคุณธรรม เกิดขึ้น จากชุมชนนี่ สามหน่วยงานนี่จับมือกันก็ถือว่า หมู่บ้านนั้นก็เป็นหมู่บ้านมีคุณธรรมมีความเจริญบ่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เลยเอิ้นโครงการ พลังบวร ชุมชนคุณธรรม มา นี่ก็คือ มาเบิ่งเป็นต่อทอ ให้พี่น้องชาวนาพี่น้องท่านผู้ชม รถแม็คโครกำลังยกท่อขึ้น เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งก็สิยกไปอีกนี่คลิปนี้ก็ ขอ ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปต่อไปคอยเบิ่งตอนยกไปพี่น้องคลิปนี้ก็ขอเจริญพร